วิวาไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเหมือนกัน นั่นก็คือผู้ประกาศข่าวของทางช่อง สาม อย่างน้องแคนอติรุจนะคะ แล้วก็แฟนสาวคุณหมอใบชา ซึ่งใครที่ติดตามมาตลอดจะเห็นเลยว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมาก เป็นอีกคู่หนึ่งที่เคมีดีมากเลยเนาะ ซึ่งในวันงานบ่าวสาวสวยหล่อกันมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งงานแต่งที่อบอุ่นสุดๆ เพราะว่าแคนได้ออกมาเล่าว่าค่อนข้างมีภาพงานแต่งในฝันพอสมควรวิน้อยน้อยคนนะที่เจ้าบ่าวเขาจะอ่าอย่างนี้นะเลยตัดสินเอ่อเลยตัดสินใจขอวาง
ใช่
sequence แล้วก็ทำสคริปต์งานด้วยตัวเองไปเลยค่ะ
ว้า
พร้อมยังขอบคุณทุกๆคนที่คอย support ให้งานผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ซึ่งในงานก็มีผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง รวมถึงเพื่อนพ้องน้องพี่ไปร่วมงานกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่ยุทธพี่หนุ่มกรรชัย พี่หมวย น้องไบรท์น้องตู น้องเซนบรรจการนะคะ รวมถึงแก๊งเพื่อนๆเดอะสตาร์ด้วย รายการข่าวสามสีก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคู่เลยนะคะ ขอให้การเริ่มต้นชีวิตคู่ในครั้งนี้เนี่ย ดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความสุข
อืม
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองดีไหม
เออ
อย่างนี้ไปเลย น่ารักมากทั้งสองคู่เลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ครับยินดีด้วยนะครับ